กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงสักหน่อยนะครับสำหรับ วงการละครการแสดงเนาะในส่วนของคุณอ๋อมอรรถพลนะครับผมอัปเดตความเคลื่อนไหวกันสักหน่อยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับก็ ติดตามกันหน่อยนั่นเองนะครับหลังจากที่คุณอ๋อมอรรถพลนะครับก็ได้แจ้งข่าวว่าทางด้าน คุณอ๋อมเองนะครับก็มีอาการป่วยเนาะแล้วก็รักษาตัวอยู่นะครับเมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ล่าสุดก็ทางด้านสังกัดต้นสังกัดก็ออกมายืนยันนะครับผมสำหรับ แฟนคลับเนี่ยที่คอยเป็นห่วงอยู่ว่าพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องใหญ่นะครับ อย่างช่อง 7 เนาะนะครับก็กำลังมีอาการป่วยนะครับได้ทำการแอดมิดนะครับอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลานานเป็นเดือนเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแถมอาการก็ยังอยู่ในช่วงการรักษาที่น่าเป็นห่วงอยู่นั่นเองนะครับถึงขั้นที่จะต้องมีการถอนตัวนะครับออกจากการแสดงนะครับกองถ่ายนั่นเองนะครับละครที่ถ่ายไว้อย่างกระทันหันนะครับ ตามที่มีสื่อได้การนำเสนอออกมานั่นเองนะครับผม ล่าสุดนะครับทางด้านของ Twitter ของ ch7hd นั่นเองนะครับก็เป็นต้นสังกัดของทางด้านพระเอกหนุ่ม คุณอ๋อมอรรถพลนะครับก็ได้ทวิตแจ้งนะครับอัปเดตข่าวสารนะครับบอกว่า งานนี้แฟนๆคุณอ๋อมอรรถพลนะครับแฮชแท็กอ๋อมอรรถพลนะครับผมก็บอกว่าไม่ต้องเสียใจที่อ๋อมขอพัก งานแสดงชั่วคราวนะคะนะครับนะเพราะ ทุกคน ยังสามารถติดตาม งานละครของคุณอ๋อมได้ในเรื่อง สัจจะในชุมโจรนะครับ เสือสั่งฟ้า 3นะครับผมแล้วก็ทุกคืนวันศุกร์ ถึงศุกร์แล้วก็ถึงอาทิตย์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง เนาะ และก็รอเซอร์ไพรส์เด็ดๆจากละครเรื่องนี้ได้เลยจ้าอะไรเงี้ยเขาก็มีการอัปเดตนะครับผมนอกจากนั้นต้นสังกัดก็ยังอัปเดตอีกว่านะครับสำหรับ ละครที่พระเอกหนุ่มได้ถอนตัวไปแล้วนั้นนะครับผมจะได้พระเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณฟลุ๊กเกิกพล มา รับบทแสดงแทนนะครับโดยที่ Twitter ของ ch7hd ก็ได้โพสต์รูปหนุ่มคุณฟลุ๊กนะครับระบุข้อความว่า ข่าวจริงไม่จกตานะแฮชแท็กข่าวจริงไม่จกตาจากแอดมินช่องคนงามนะครับแอด ขอแจ้งข่าวจากกองนะครับ แฮชแท็กรอยรักรอยบาปนะครับที่เตรียมเดินหน้าถ่ายทำใน เดือนนี้กับผู้รับบทนะครับพญาวิสุทธิ์คนใหม่ก็คือคุณฟลุ๊กเกิกพลนั่นเองครับจากข้อมูลดังกล่าวก็ทำให้ทราบว่าพระเอกหนุ่มนะครับที่กำลังรักษาอาการป่วย นานร่วมเดือนนี้จนต้องขอถอนตัวจากละครที่ได้ ถ่ายไว้นั้นนะครับผมก็คือพระเอกหนุ่มคุณอ๋อมอรรถพลนะก็ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ แจ้งสาเหตุไม่ได้ไปร่วมงานบวงสรวงละครเนื่องจากว่าแอดมิดเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหันนะครับเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แต่ ก็ยังไม่มีการอัปเดตข้อมูลอาการป่วยล่าสุดก็ออกมาให้แฟนๆได้คอยติดตามข่าวได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับทำเอาแฟนๆ ก็เป็นห่วงไม่น้อยเนาะเป็นห่วงแฟนคลับเป็นห่วงไม่น้อยหลังจากที่พระเอกหนุ่ม หน้าเข้มอย่างคุณอ๋อมอรรถพลนะครับผม ก็มีอาการป่วยนะครับจนต้องเข้าแอดมิดโรงพยาบาลกระทันหันนะครับ ทำให้ ไม่สามารถเข้ามาร่วมบวงสรวงนะครับใน ละครเรื่องสัจจะในชุมโจรนะครับเสือสั่งฟ้า 3นะครับทางช่อง 7HD นั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้คุณอ๋อมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน IG นะครับว่า ขอพัก ร่างกายสักพักและจะกลับมาลุยอย่างเต็มที่ครับ ขอโทษช่อง 7HD ที่ไม่สามารถไปร่วมบวงสรวงสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้า 3นะครับขอโทษ ค่ายกันตนาและต้องขอโทษแฟนคลับทุกคน ล่าสุดแล้วก็มีอัปเดตล่าสุดของล่าสุดนะครับก็ ทางด้าน เพจนะครับทางด้านเพจของ ch7hd Drama Society นะครับก็ได้ออกมา ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าเบื้องต้นนะครับคุณอ๋อมนะครับก็ขอพัก งานแสดงชั่วคราวนะครับทำให้หนุ่มฟุกเกิกพลอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าขึ้นแท่นมารับบทแทนใน เรื่องรอยรักรอยบาปนั่นเองนะครับผมส่วน ทางด้านละครที่ติดถ่าย ไป on air ไปอยู่นั้นนะครับอย่างเรื่องสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า 3นะครับผมก็จึงทำให้ต้องเปลี่ยนตัวละครกระทันหันนะครับก็ตอนนี้ก็อัปเดตล่าสุดนะครับก็เป็น เปลี่ยนพระเอกนะครับเป็น บิ๊กเอ็มนะครับบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์นะครับบุตรพรหมนะครับที่ จะมาประกอบ คู่ เป็นพระนางเนาะพระนางนะครับ นางเอกก็เป็นแพรวเชอมาวีนะครับ สุวรรณภานุโชคนั่นเองครับในตอนที่เหลือนะครับผมก็คืออาจจะเป็น section ที่เหลือนะครับผมหลังจากนี้เพราะว่าตอนนี้คุณอ๋อมเขาก็พักรักษาตัวอยู่นะครับผม แบบนี้ก็ เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนอรรถรสอีกแบบนึงเนาะเปลี่ยนอีก character หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เซอร์ไพรส์อยาก ก็ให้แฟนคลับนะครับรอติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะในเรื่อง สัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า 3ผมก็ยังไม่เคยดูนะเดี๋ยวลองไปแอบดูสักหน่อยเนาะเป็นน่าจะเป็นแนวบูแล้วมั้ง ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับ น่าจะแนวบูบูหน่อย อาจจะสนุกอยู่นั่นเองนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับคุณอ๋อมนะครับก็ส่งกำลังใจเนาะให้หายไวๆนะครับผมขอรักษาสุขภาพด้วยเนาะตอนนี้ สุขภาพก็สำคัญมากๆนะตอนนี้ก็โอ้โหคนหมอเป็นโรคอะไรเนี่ยหมอที่เชียงใหม่ใช่ไหมที่เป็นโรคปอดอะไรสักอย่างใช่ไหมครับตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับก็ดูแลไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมหรือดาราท่านใดนะครับก็อย่าหักโหมงานให้มันหนักมากเงินมันก็ การหาเงินมันก็จำเป็นต้องใช้ร่างกายเนาะถ้าร่างกายทรุดโทรมไปมันก็หาเงินไม่ได้ต่อก็ ค่อยๆดูแลสุขภาพไปด้วยพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะนะครับแต่ก็เป็นงาน ดารานักแสดงก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นงานที่ ค่อนข้างจะถามว่าผลตอบแทนดีไหมก็ดีครับแต่งานมันก็อย่างที่บอกครับว่า ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเนาะเห็นว่านักแสดงเขามีรายได้ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เบื้องหลังของเขาอ่ะโอ้โหเขาทำงานหนักมากใช่ไหมครับไม่ว่าจะคนในกองถ่ายหรือว่าทั้งนักแสดงเองโอ้โหบางทีไปถ่าย1กอง2กอง3กองอะไรเงี้ยโอ้โหงานเดินทางเงี้ยนอนในรถอะไรเงี้ย มันเบื้องหลังทุกอย่างเนาะเงิน กว่าจะได้มาแต่ละบาทนะมันก็ไม่ได้มาง่ายๆเนาะมันก็ต้องแลกมากับการทุ่มเทนะครับแล้วก็บางทีก็เห็นดาราหลายหลายคนเนาะที่สุขภาพ ต้องแบบว่า อ่อนแอลงเพราะว่าโหมงานหนักเกินไปนะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ ขอให้คุณอ๋อมนะให้สุขภาพหายกลับมาแข็งแรงมาสร้างผลงานต่อไปนั่นเองนะครับขอให้หายเร็วๆนั่นเองนะครับก็ส่งกำลังใจนะครับทางด้านของคุณอ๋อมอรรคพันธ์เนาะนั่นเองนะครับแฟนคลับก็ตามเฝ้าดูนะครับผมก็น่าจะ อัปเดตล่าสุดก็เหมือนว่าคุณอ๋อมก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ส่งกำลังใจให้นะครับก็เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับขอให้หายไวๆนะครับหายไวๆแล้วก็กลับมาสร้างผลงานต่อไปนะครับผมจะได้ดูแฟนคลับจะได้เห็นผลงานมากมายอีกต่อไปนั่นเองนะครับโอเคครับสู้ๆครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอ๋อมอรรคพันธ์สู้ๆ